ถอดเสื้อผู้ป่วยออก
แต่ไม่ต้องถอดหมดนะครับ เขาบอกให้ถอดเสื้อคืออะไรครับ ถ้าเกิดว่าเป็นใส่เสื้อโปโลหรืออย่างนี้ เราสามารถล้วงไปปิดได้เฉยใช่ไหมครับ ไม่ต้องบอก อ๋อ เครื่องบอกให้เปิดเสื้อถอดออก ไม่ต้องถอดออกหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดแปะให้ดึงเสื้อขึ้นมาแล้วก็ติดไว้ พอติดเสร็จแล้วทำไงครับทีนี้
แปะแผ่นตามภาพให้แน่นสนิทกับหน้าอกผู้ป่วย
เขาบอกว่าให้แปะแผ่นตามภาพใช่ไหมครับ เราก็แปะแผ่นเสร็จแล้วแหละโคนถ้าเกิดมีขนโคนออกมีเหงื่อที่ออก
แปะแผ่นตามภาพให้แน่นสนิทกับหน้าอก
พอมาเสร็จปั๊บ เราติดเสร็จแล้วครับ
ห้ามแตะตัวผู้ป่วย
ห้ามแตะตัวผู้ป่วย เครื่องกำลังทำการวิเคราะห์แล้วครับว่าคลื่นไฟฟ้าคนป่วยนี่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าเข้าไป
แนะนำให้ทำการช็อก
กระตุ้นไหม เครื่องแนะนำให้ทำการช็อต
ห้ามโดนตัวผู้ป่วย
ส่วนมากเราเจอในหนัง
กำลังชาร์จ
กับอยู่ในที่อบรมเขาจะเปิดให้ดูเขาจะบอกว่าฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยใช่ไหมครับ
เตรียมช็อก
แต่ถามว่าสถานการณ์จริงถ้าเกิดเราไปฉันถอยคุณถอยอย่างนี้คิดว่าได้ไหมครับ ไม่ได้นะมันจะดูแบบ ทีนี้เครื่องแนะนำให้ช็อตครับ เห็นปุ่มไหมครับสีแดงขึ้น
กดแปะแผ่นตามภาพให้แน่นสนิทกับ ห้ามแตะตัวผู้ป่วย
ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องสั่งให้ช็อตจะมีปุ่มสีแดงขึ้นอย่างนี้
แนะนำให้ทำการช็อก
ดูนะครับ มันจะมีไฟกระพริบสีแดงขึ้น
ห้ามโดนตัวผู้ป่วย กำลังชาร์จ เตรียมช็อก
ช็อตนี่คือช็อตจริงนะครับ ช็อตจริงคือเครื่องมีโอกาสรอดจริงแต่ถ้าเกิดช็อตจริงคืออะไรครับ
กดปุ่มสีแดงเพื่อทำการช็อก
ตายจริงได้เหมือนกันนะครับ
กดปุ่มสีแดงเพื่อทำการช็อก
ก่อนจะกดปุ่มเราต้องดูว่าไม่มีใครสัมผัสตัวคนป่วย แล้วเราค่อยกดปุ่มนับ 1 2 3 ช็อต
กดปุ่มสีแดงเพื่อทำการช็อก กำลังทำการช็อก
ช็อคเสร็จแล้วก็ปั๊มต่อครับ
เริ่มทำการปั๊มหัวใจ
ไม่ต้องไปกลัวว่ามีกระแสไฟคงค้างอยู่ในร่างกายอยู่ มันช็อตแป๊บเดียว แล้วก็ปั๊มต่อมีจังหวะให้ในการกดหน้าอก ส่วนมากทำไมผมถึงต้องเน้นย้ำว่าก่อนที่จะกดปุ่มช็อคเนี่ยเราต้องไม่สัมผัสตัวคนป่วยเพราะอะไรครับ ส่วนมากตามบ้านเรา ถ้าเกิดเจอคนเป็นลม คนหมดสติ สิ่งแรกที่ต้องมาคืออะไรครับ ยาอะไรครับ ยาดม ยาหม่อง แล้วเรานวดกันกี่คนครับ ทีนี้เจอคนเป็นลมเป็นอะไรอย่างนี้ นวดไม่ต่ำกว่าเป็น10ลองคิดสภาพแล้วอันนี้สองอัน สองฟังมันนี่จมูกนี่แขนมันนี่นี่นวดตั้งแต่แขนนวดตั้งแต่มือครับคั้นเอาคั้นเอาว่ามันปลาสมเนาะคั้นเอาทีนี้ขาอีกวันนี้เมื่อว่านักมวยลงมาจากสนามลงมาจากอันนั้นนะครับเวทีเนาะคั้นเอาคั้นเอา แล้วคิดสภาพดูครับว่าถ้าเกิดใครสักคนนี่มือยังไม่จับตัวคนป่วยอยู่ แล้วเรากดไปกดปุ่มช็อคนี่เป็นไงครับบัดนี้ ถือช็อตน้ำวันนี้ ถือช็อตนำครับทีนี้เพราะฉะนั้นต้องเน้นย้ำเลยครับ คือต้องไม่มีใครสักคนนี่ไปสัมผัสตัวคนป่วยในระหว่างที่เครื่องทำการช็อคนะครับ เพราะอะไรครับ เชื่อไหมครับว่าไอ้ AED ตัวนี้นี่เครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจนี่ผมเคยใช้ช่วยคนมาแล้วปี 65 เมื่อกี้นี่ รอดมา6ราย รอดมา6รายจากสาเหตุ